ก็ต้องต้องถามว่าคุณมาคุณมาร์กี้มาเดินเซ็นทรัลสาขานี้เป็นยังไงบ้างใช้คำนี้
ไม่น่ามาเลย
เป็นยังไงบ้างกับสาขานี้เป็นยังไงบ้างกับเราเห็นตั้งแต่แรก
ใช่ก็คือที่จริง CENTRALCHIDLOM เราก็มาตั้งแต่เด็กๆแล้วเพราะว่าแม่เคยเปิดร้านอาหารแถวตรงนี้แถวหลังสวนอะไรอย่างเงี้ยแล้วอนุบาลก็เรียนตรงนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแถวๆนี้ด้วยก็เลยแบบได้มาตั้งแต่เด็กๆเอ่อจนถึงปัจจุบันที่เพิ่งย้ายไปแต่ว่าคอนโดก็อยู่คือแบบตรงนี้เราเลยค่อนข้างแบบผูกพันกับ
ชีวิตอยู่แถวนี้
ชีวิตอยู่แถวนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะผูกพันกับว่าตายแล้วโทษทีเอ่อเหมือนแบบผูกพันกับแถวแถวเนี้ยอะไรเงี้ยเวลาแบบซื้อของช้อปปิ้งของเข้าบ้านนะของอาหารกับข้าวอะไรเงี้ยจะมาตรงนี้
อืมไม่งั้นถามก่อนมีลูกชอบชั้นไหน
อะไรนะคะ
ก่อนมีลูกชอบชั้นไหน
ก่อนมีลูก
ก่อนมีลูกชอบชั้นแฟชั่นค่ะชอบแบบโซนแบบเสื้อผงเสื้อผ้าอะไรอย่างงี้ค่ะ
อ่า อ่าหลังจากมีสองหน่อแล้ว
ก็ยังชอบเหมือนเดิม <laughs>
อ๋อ
ลูกกับสามีไปไหนอะ
ก็ เอ้ยไม่ตอบได้ไหมอะคำถามเนี้ย
ทำไมอะ
ทำไมอ่ะอยู่ๆ
ตั้งแต่อยู่วงการมาไม่เคยขอไม่ตอบคำถามนะแต่อันนี้
อ๋อ
ทำไมอะทำไมอะ
คำถามนี้มันยากหรือยัง
คำถามนี้มันยากที่สุดในชีวิตเลยค่ะ
เออ อ่ะอวยพรกับห้าสิบปี CENTRALCHIDLOM
ค่ะก็เอ่อขอให้ CENTRALCHIDLOM เนี่ยเป็นเหมือน destination ที่หนึ่งสำหรับคนไทยที่มาช้อปปิ้งแบบนี้ตลอดไปนะคะ
เออล่าสุด
ค่ะ
คือ happy มากไหมคะวันครบรอบ
อ่า
มันเปลี่ยนแปลงไปยังไงอะช่วงเวลา
คือที่จริงอ่ะอันเนี้ยยังไม่มีใครรู้เพราะว่ารู้กันอยู่แค่แบบที่บ้านแล้วก็ ที่จริงวันนั้นน่ะจำไม่ได้ทั้งคู่ลืมทั้งคู่
คือลืมหายไปเลย
พี่ป๊อกก็ลืมกี้ก็ลืม แล้วจำได้คือแฟนคลับอะแท็กมาแบบว่า แล้วก็นั่งคุยกับพี่บอลแล้วกี้แบบแฟนคลับแท็กมา แล้วเราเห็นแล้วเขาก็เห็นแล้วเห็นแบบใกล้ๆกันอะแล้วเรา
มาแบบสายตามองกันหน่อย
เราก็แบบ เออลืมไปเลยเนอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาบอกเออเออใช่ลืมเลยคือด้วยความที่มันแบบวุ่นวุ่นวายอยู่ช่วงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นเดือนเดือนธันวาเป็นเดือนที่ค่อนข้างแบบวุ่นวาย แล้วลืมได้ยังไงก็ไม่รู้เพราะว่าวันคืนก่อนยังพูดอยู่เลยว่าเออเดี๋ยวแบบพรุ่งนี้แบบครบรอบนะอะไรอย่างเงี้ยตื่นมาตอนเช้าลืมแล้ว
อันนี้คือครบรอบเจ็ดปี
ครบรอบเจ็ดปีใช่ค่ะ
มันมันเปลี่ยนไปเยอะไหมหมายถึงว่า
ชีวิตเราชีวิตเขาตอน
คือที่จริงเปลี่ยนไปเยอะไหมคิดว่าการเปลี่ยนแปลงอ่ะมันมีหลายปัจจัยเนาะมันไม่ได้แค่แบบว่าแต่งงานหรือว่าเออเวลาที่แบบผ่านไปอย่างเดียวแต่ว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงอย่างอื่นในชีวิตซึ่งแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันนะคะอย่างของกี้อย่างเงี้ยมีการแบบย้ายที่อยู่อ่ะเรามีย้ายที่อยู่อันเนี้ยมันก็ถือเป็นการเปลี่ยนแปลงอันนึงแล้วมันย้ายแบบไกลอ่ะมัน ย้ายแบบสี่สิบโลอ่ะมันไม่ได้ย้ายแบบใกล้ๆอ่ะจากชิดลมไปอยู่ปากเกร็ดอะไรอย่างเงี้ยมันก็เออ
ก็เปลี่ยนอยู่
มันเปลี่ยนอยู่มันเปลี่ยนอยู่ฉันจะทำเพชรจะแบบจะทำเล็บทำผมที่ไหนจะจะซื้อของจะฉันมาซื้อช้อปปิ้งใน
จากคนเมืองอ่ะ
CENTRALCHIDLOM ฉันจะต้องไปซื้อที่ไหนอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็มีมันก็มีอ่ะมันก็คือการเปลี่ยนแปลงหนึ่งแล้วก็อ่ะมีลูกก็คือการเปลี่ยนแปลงสองนะลูกเข้าแล้วมันมีการเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นอ่ะพี่ว่าแต่ละการเปลี่ยนแปลงของชีวิตอ่ะมันก็เหมือนทำให้เราโตขึ้นแล้วเราก็ต้องปรับ
เออ
อยู่กับมันให้ได้ค่ะ
แต่สิ่งที่เธอโพสต์ทำไมต้องการกำตดก่อนนอนมันคืออะไรอ่ะมันคือเรื่องจริงหรือมันเป็นการแสดง
ใช่ ฉันรำคาญผู้ชายมากแล้วก็ไม่ใช่พี่ป๊อกอย่างเดียวแบบแฟนเพื่อนคนอื่นๆอย่างเงี้ย
จริงเหรอ
ก็เป็นเหรอ
อย่างณเดชน์ยาย่าอย่างเงี้ยก็มันเออแบบ คือคู่ใกล้ๆเราก็ผู้ชายทำไมถึงชอบทำอย่างเงี้ยเรา
คนหล่อเขาเป็นอย่างนี้เหรอ
เราไม่เข้าใจ
คนหล่อเขาเป็นอย่างนี้ทุกคนปะ
นั่นน่ะสิคะ
ไม่ไม่งั้นไม่งั้นถามคุณกี้ว่าวันแรกที่เขา
<laughs>
แม่ว่า
ให้ดมมาเรารู้สึกยังไงกับกลิ่น
เราเราเราแค่คิดว่าคนอะไรอ่ะถึงคิดจะกำ
เออ
แล้วเอามาปล่อยทำไมถึงไม่แบบ
เออ
ถ่ายลงไปเลยแบบทำไมถึงต้องถึงขั้นต้องกำก็บอกกลัวมันไปไม่ถึงที่
เออ
อ่า
แล้วก็
เขาทำทำไมครับเคยเคยถาม
มันมันมันเออ
ไม่
ตอนนี้หาเหตุผลไม่ได้
เป็น เราเราขี้เกียจถามแล้วว่าเราเหนื่อย
มันรักกันมากขึ้นมันก็ดมตดนะ
โอ้เขาเคยส่งไอ้นี่มานะเป็นเหมือนเขาเรียกอะไรเหมือนมันจะขึ้นมาใน
วิจัยผลวิจัยเหรอ
ผลวิจัยว่าการดมตดเนี่ยจะทำให้แบบอายุยืนอะไรสักอย่างอ่ะ
หรอ <laughs> อันนี้
แบบ
ไม่เป็นอัลไซเมอร์
เอาเป็นอะไรอะไรอย่างไรไม่เป็นอัลไซเมอร์ฉันบอกว่าจ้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 าเอาที่
เออเออ
แล้วมันได้ผลมั้ยสิบปีผ่านไปมันเป็นอัลไซเมอร์มาหรือว่า
สะดวก เอาจะจำไม่ได้แล้วว่าว่า
เออ
ว่าครบรอบ จำไม่ได้แล้วว่าครบรอบอ่ะ
อ๋อ
แสดงว่าผลวิจัยใช้ไม่
เออ
ผลวิจัยอะไรอ่ะ
ได้ เออ
ไม่ขอถามแล้วเรานี่
เออ
โอเคมันมีเสียงมันไม่มีกลิ่นแต่ถ้ามันไม่มีเสียงมันมีกลิ่นมันเราโอเคเหรอพี่
พี่มันก็มันก็ลงเรือลำเดียวกันมาแล้วอ่ะ
มันมันถอยไม่ได้เลย
มันก็เออ
เรามี
ถอยไม่ได้แล้วอ่ะ
เออ
ก็ยังดมอยู่เรื่อยๆเลยค่ะ
เลิศว่ะ
เราเอาคืนยังไงอ่ะ
เออ
มีไหมมีมี
เราเราใจอ่ะเราอยากเอาคืนมากแต่เรากลัวไม่สวยหรือเปล่าใช่ไหม
เออ อ๋อ ก็ก็แกรม
เรากลัวมันไม่เออแบบแล้วเขาแล้วเขาจะตกใจไงวันหนึ่งแบบว่าแบบว่าเอ้ยอะไรวะเนี่ยใช่แบบ
ภรรยาเป็นใครเหรอ ใครมาสิ่งใครมาสิ่งเมียฉันอย่างเงี้ย
เนี้ย เราว่ากลัวเขาจะแบบว่าอุ้ยเป็นอะไรอ่ะ
เออ
ใช่เราเลยก็
แต่แต่แต่
นั่นน่ะสิ
แต่
โอเค
แต่ก็พร้อมที่จะดมต่อไปเรื่อยๆ
ดมไปจนแก่
มันชินแล้วค่ะ
โอเคมากกี้
อ่ะน้องรอบอีกหนึ่งลูกได้ดมไหม
ลูกพี่ทุกวันนี้ลูกอะจำมาให้หนูดมอีกคนนึง
โอ้
เป็นที่ระบายของบ้าน
ลูกชายใช่ลูกชายคุณลูกชายเหมือนเขาคงเห็นพ่อทำแล้วเขาก็ทำตามบอกอย่านะอย่านะเลือกเลือกในสิ่งที่ดีนะเลือกใน
โอ้ชีวิต โอเคมากกี้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สมแล้วคุณนายเซ็นทรัล